สวัสดีครับผม แหล่งน้ำที่แห้งขอดนะครับผม มันจะมีน่าจะมีพวกกบ หรือว่า ปลาลงปลาไหลนะครับ ที่จะอยู่บริเวณแถวๆนี้ครับผม นี่นะครับผม น้ำมันแห้งหมดแล้วครับผม แล้วก็ สังเกตดูว่ามันมีรู ผมนึกว่ารูปลาไหลนะผม ให้ดูนะครับ เนี่ยครับ รูประมาณนี้ครับ แล้วผมคิดว่ารูปลาไหล แต่ดูไปนะครับผม นี่นะครับผมเปิดออกให้ดูนะครับ อุ้ยกล้องก็ไม่ค่อยเห็น นี่นะครับผม เห็นหัวอะไรไหมครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับผม มันคือ กบนะครับผม กบจำศีลนะครับผมหรือกบที่อยู่ในดินนะครับผม เพราะว่า หน้าแล้งเพราะเขาจะไม่อยู่ข้างบนนะครับผมเขาจะชอบมุดอยู่ใต้ดิน โอเคครับผม ดูกันครับว่า จะตัวใหญ่ไหม ดูลักษณะหัวก็ เหมือนจะตัวใหญ่นะครับผม มา นั่งตรงนู้นถ่ายให้หน่อย
วิ่งหุ้ยผมหุ้ย
ถ่ายตรงรูเนี่ย มือนิ่งๆครับ นิ่งๆเห็นไหม โอเคดูในกล้องนะห้ามมองข้างนอกนะ จับให้ดูว่า ตัวใหญ่ครับ นี่ นี่ครับผม โอ้ย ตัวใหญ่ครับ กบจำศีลครับผม แต่ว่าผมจะ เอาอะไรใส่มันแล้วทีนี้ โบโบเอาถุงให้หน่อยอยู่ในตะกร้าเนาะ โอเคครับผม ดูกันเรื่อยๆว่า หมายนี้จะมีอะไรมั่ง อย่างแรกได้แล้วครับกบครับ เยี่ยมเลยครับ รอก่อนนะครับผม
หูเมียนะ
ไม่รู้ดิ ปู นี่เป็นรูปู ไม่ใช่รูอื่น นี่ครับผม นั่งลงนั่งลง ไม่ต้องซูม นี่ครับกบ หากินแค่ใกล้ๆบ้านครับหนองน้ำแห้งๆ ก็พอมีอยู่ครับ โบะใส่ถุง